สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามบน ไอ จี กันนะครับโดยเว็บ เค เอ็ม Social นะครับผม ก่อนอื่นก็เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา เค เอ็ม Social นะครับลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยนะครับก็กดเข้ามาก็จะเจอแบบนี้นะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับเราก็มา สมัครการใช้งานกันก่อนนะครับกดที่สมัครใช้งานนะครับกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้นะฮะ ส่วนตัวผมมีรหัสอยู่แล้วนะครับก็ลงมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยครับ เมื่อเพื่อนเข้ามาหน้าเว็บแล้วนะครับผมก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ โดยทางซ้ายมือก็จะเป็นรวมแท็บเมนูต่างๆนะครับก็จะมีคำสั่งซื้อใหม่ก็คือการกดออเดอร์นั่นเองนะครับผมประวัติการสั่งซื้อนะครับเติมเงินแนะนำเพื่อนติดต่อแอดมินจะอยู่ด้านนี้หมดเลยนะครับผมมองมาที่ด้านบนขวามือนะครับผมก็จะเห็นการตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ ยอดเงินนะครับในบัญชีสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะยังไม่มีนะฮะเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผม โดยทางเว็บไซต์ก็จะมีทางเลือกในการเติมสองช่องทางนะครับก็จะมี คิว อาร์ Code ทุกธนาคารเลยแล้วก็ Cryptocurrency นะครับผม เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะผมเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับเป็นช่องทางที่ง่ายมากๆเลยนะครับก็ใส่ยอดเงินไปนะครับกดจ่าย คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะส่วนทางด้านล่างก็คือประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมแล้วมาเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ คลิกเลือกที่หมวดหมู่นะครับ เลื่อนมาบริเวณ ไอ จี แล้วก็หาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามนะครับผม มาด้านล่างนะครับด้านบริการนะครับก็จะมีเรทราคานะครับแล้วก็ความเร็วที่ต่างกันนะครับเพื่อนๆลองอ่านดูกันว่าก่อนได้นะครับผม ผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับผมมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของโปรไฟล์บน ไอ จี นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะฮะ ส่วนช่องจำนวนนะครับก็เป็นจำนวนผู้ติดตามที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนั่นเองนะฮะก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับ copy link โปรไฟล์นะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับผมเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับค่าใช้จ่ายก็จะโชว์ขึ้นมานะครับผมก็ ถูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับ แล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วเราก็กดส่งเลยครับเมื่อเพื่อนส่งแล้วนะครับก็จะเห็นข้อความนะครับว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะฮะก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนได้รับการยืนยันแล้วนะครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเช็คประวัติออเดอร์นะครับหรือสถานะออเดอร์เพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับทางด้านขวามือก็จะเป็นสถานะออเดอร์นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น รหัสเลขออเดอร์นั่นเองนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นออเดอร์ที่เคยกดกันมานะครับ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับ ที่ติดต่อแอดมินนะครับทางด้านซ้ายมือ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการกดออเดอร์ไม่ได้นะครับเติมเงินไม่เข้าหรือว่าออเดอร์มีความล่าช้านะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งขอเร่งความเร็วหรือว่าแจ้งปัญหาของเพื่อนได้นะครับผมมันเลือกที่หมวดหมู่ปัญหานะครับขอแจ้งปัญหา ใส่เลขออเดอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยนะครับ ว่าเป็นปัญหายังไงนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการแก้ไขปัญหาของเพื่อนนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับ ชอบใจนะครับ บริการของทางเว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้เพื่อนของเพื่อนๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับผม คลิกที่แนะนำทางด้านซ้ายมือนะครับผม มา copy ลิงก์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเพื่อนๆเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะฮะ มีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเพื่อนของเพื่อนเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะ แล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันไปแล้วนะฮะ เรากลับไปดูที่หน้าโปรไฟล์กันดีกว่านะครับ แต่ตอนนี้นะครับ หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ มีผู้ติดตามหรือ follower อยู่ศูนย์คนนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh หน้าดูนะครับ ว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะฮะ อ่า ยอดยังไม่ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องใจร้อนไปนะครับ เดี๋ยวเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นไปแล้วดีกว่านะฮะ มาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด follower ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจากศูนย์เลยนะครับ ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผม ก็ถ้าหากเกินขึ้นมาบ้างนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ทางเว็บไซต์เขาใจดีแถมให้นะครับผม บริการก็ถูกนะครับ ทำงานก็รวดเร็ว และก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากเว็บไซต์ไว้ด้วยนะครับ เค เอ็ม Social นะครับเพื่อนๆ หรือถ้าหากเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้นะฮะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปจิ้มได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ